สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แซบมา เอ็ดอ่อมหมูนะจ๊ะอ่อมเนื้อหมูเสื้อมะเขือ ก็เป็นผักจีเพิ่นหรือบุพ่อใหญ่อัน ข้างบ้านเพิ่นเธอไปเอามาซื้อเพิ่นบอกมันออกขมๆ เอามาซื้ออ่อมแซ่บเพิ่นว่านะก็เลยแม่แซ่บเลยเอามาเอ็ดลองเบิ่ง เขาฮ้องผักซีเพิ่นแฟนคลับบ่จักกับ คอมเมนต์เข้ามาเด้อจ้ะแม่แซ่บจะลองผักซีเพิ่นหรือคือกันอันเขาซื้ออ่อมซื้อนั้นมันสิขมๆเพิ่นว่านะ เลยก็บอกแม่เสียบนำนี่แม่เสียบลองเอ็ดเบิ่ง มันออกขมๆจะเลย นี่อ่อมหมูซื้อมะเขือจ้ะนี่มา ส่วนผสมก็มีมะเขือมะเขือ ผักอีตู้กับผักบู กับผักซีนี่แหละจ้ะผักซีขม เพื่อนพาหอมผักซีกับหอมน้ำเพื่อนเลิศ <laughs> กับเนื้อหมู ตะไคร้พริก กระโผคูผักโบจ้ะ นี่อันนี้แม่เสียดเราตำเจียวผักหอม ตอนแรกเราไปซื้อ เราละโคหมูซะก่อนนะเบิ่งกัน น้ำหอม น้ำหอมน้ำตื้นน้ำน้ำเดียวเลย อุ่น คอแข็งแร่อยู่ อีสามมือก็ครบสามเดือนตอนนี้ วันที่สิบสี่นี่ก็ครบสามเดือนละเห็น เหียนเบิ่งหันเบิ่งนี้อยู่ ตอนแรกเราซื้อหมูซะก่อน ซื้อหมู เอาผักบัว ตะไคร้ เดี๋ยวแม่เสียบ <laughs> ตำมาพริกก่อน อันนี้ แล้วก็คลุกพริกกับกระเทียม พริกกับกระเทียมใส่ลงไป ผงชูรส น้ำปลาจักสองช้อน อืมนี่เราละโคหมูซะก่อนจะซื้อไปตู้นำตอนโค จะหน่อย เพิ่มความหอม นี่ก็ปลาแดกปลาแดกใส่ลงไป ปลาแดกจะ สองทัพพีเนาะ ทัพพีครึ่งก็ได้จำละเค็ม ข้าวคั่ว นี่ปรุงแล้วเราก็โคซะก่อน อืม โคเนื้อหมูสุกซะก่อนจ้ะ อืม อืม อืมพอเนื้อหมูเราเริ่มสุกเราก็เติมน้ำ เติมน้ำแล้วเราก็เติมใส่มะเขือลงไปเลยเพราะมะเขือมันนานสุก ใส่มะเขือลงไปเลย มะเขือเราหั่น พอดีคำเนาะจ้ะหั่นน้อยโพด กระทะเฮอน้ำเดือดมะเขือสุก เติมผักลง เราสิปิดฝาไว้ก่อน ถ้ามันสุก เร่งไฟจักหน่อย ตอนนี้มะเขือเราก็สุกแล้วจ้ะ เริ่มหอมละ ก่อน ก็เติมผักลงไป ใส่ผัก ละลายหอมๆ มันจะออกขมๆจะหน่อยเพื่อนว่านะ ปิดแก๊ส ตอนนี้แกงเขาสุกแล้ว หอมๆแกงอ่อมเนื้อหมู ซื้อมะเขือกับผักชีปลาดู นี่จ้ะ รสชาติมันจะออกขมๆจะหน่อย เราก็ตักใส่ถ้วยเลย แล้ว เอาละจ้ะอ่อมหมูใส่มะเขือ กับอันนี้แม่เสียบอุ่นต้มส้มปลาดุก ต้มส้มปลาดุกแต่มื้อเที่ยงเนี่ยจ้ะ แม่เสียบเลยอุ่นแล้วก็เสิร์ฟเติมผักลงไปอีก เติมไปตู้ แล้วเดือดในที่หอมๆ ปลาดุก แล้ว ต้มส้มปลาดุก หอม น้ำไหลจะหน่อยสดน้ำร้อนๆ นี่เรียบร้อยแล้วจ้ะข้าวแลงเฮามื้อนี้ อ่อมหมูใส่มะเขือใส่ผักชี ผักชีปลาดุก <laughs> ต้มส้มปลาดุกจ้ะหาตอนปลาดุกไม่เห็นมีแต่น้ำ อืม หอมๆเน่เสียบออกมาแล้วห้ามจับลูกมันร้อน กับตำเจียวเจียวผักหอม จ้าจ้ากินข้าวแลงนำกัน เสื้อแซ่บพบกันคลิปกินข้าวค่ะกับแหนมเนืองด้วยวันนี้เสื้อบ๊ายบายค่ะลูกทิพย์ ยิ้มหวานอุ้ยมีเบะไม่ยิ้มจำรอเลยบ๊ายบายค่ะ <laughs>